สวัสดีค่ะ วันนี้จะสอนนักศึกษาในการคำนวณเกี่ยวกับหัวข้อเรื่องการอิ่มตัวและความชื้น ในตัวอย่างนี้นะคะ ก็คือเราต้องการที่จะปรับสภาพอากาศในห้องแปรรูปอาหารนะคะ ซึ่งเราจะใช้เครื่องปรับสภาพ สภาวะของอากาศนะคะ เหมือนรูปด้านซ้ายนะคะ เครื่องนี้เนี่ยเราก็จะมีอากาศขาเข้านะคะ ซึ่งอากาศขาเข้าก็จะเรียกได้ว่าเป็นอากาศชื้นหรือ moist air นะคะ ก็จะประกอบไปด้วยอากาศแห้ง dry air และไอน้ำในอากาศนะคะ เหมือนเส้นสีแดงตรงนี้นะคะ ก็จะจำลองว่ามีอากาศขาเข้า เมื่ออากาศเข้าเครื่องเนี่ย เราจะมีการเติมไอน้ำเข้าไปในอากาศนะคะ แล้วก็จะพ่นอากาศขาออกออกมานะคะ อากาศขาออกก็เป็น moist air เหมือนกัน แต่ว่าจะมีความชื้นเพิ่มขึ้นนะคะ เพราะว่ามีการเติมน้ำเข้าไป อากาศขาออกก็จำลองโดยเส้นสีเหลืองตรงนี้นะคะ อากาศขาออกก็ประกอบด้วยอากาศแห้งและไอน้ำเช่นเดียวกันนะคะ โดยที่จำนวนโมลของอากาศแห้งขาเข้าเนี่ยจะต้องเท่ากับจำนวนโมลของอากาศแห้งขาออกนะคะสำหรับข้อมูลอื่นๆที่โจทย์ให้มานะคะ โจทย์ก็บอกว่าอากาศชื้นขาเข้านะคะ จะมีปริมาตรทั้งหมดเนี่ย หนึ่งพัน ลูกบาศก์เมตร ที่อุณหภูมิ ยี่สิบสอง องศาเซลเซียส และความดันรวม หนึ่งร้อยหนึ่ง กิโลปาสคาล โดยที่อากาศขาเข้ามีจุดน้ำค้างหรือ dew point สิบเอ็ด องศาเซลเซียสนะคะ จากรูปด้านขวานี้ก็ข้อมูลตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นข้อมูลของอากาศชื้นขาเข้านะคะ เราสมมุติให้จำนวนโมลทั้งหมดของอากาศชื้นขาเข้าเป็น F หน่วยเป็นกิโลกรัมโมล โดยที่ดังดังที่โจทย์บอกนะคะ ก็จะมีปริมาตรทั้งหมด หนึ่งพัน ลูกบาศก์เมตร ที่ความดันรวม หนึ่งร้อยหนึ่ง กิโลปาสคาล อุณหภูมิ ยี่สิบสอง องศาเซลเซียสนะคะ ความดันรวม หนึ่งร้อยหนึ่ง กิโลปาสคาล ก็จะประกอบไปด้วยความดันย่อยของอากาศแห้งรวมกับความดันย่อยของไอน้ำในอากาศขาเข้า แล้วก็จุดน้ำค้างก็เป็น สิบเอ็ด องศาเซลเซียสนะคะ จากจุดน้ำค้างเนี่ยจะทำให้เราสามารถหาความดันย่อยหรือว่า partial pressure ของไอน้ำที่อยู่ในอากาศขาเข้าได้นะคะ จากนั้นอันนี้ก็จะเป็น กล่องนี้ก็จะเป็นเครื่องปรับสภาพอากาศนะคะซึ่งเราจะมีการเติมไอน้ำเข้าไปไอน้ำก็จะเป็นไอน้ำก็จะมีโมเลกุล เอช ทู โอ นะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราสมมุติว่าเติมเข้าไป W กิโลกรัมโมลนะคะคือจำนวนโมลของ ของไอน้ำที่ต้องเติมเข้าไปในอากาศขาเข้าจากนั้นก็จะได้อากาศขาออกซึ่งเป็น moist air นะคะโดยจากโจทย์นะคะโจทย์จะบอกว่าอากาศชื้นขาออกเนี่ยนะคะ นี่นะคะจากโจทย์นี่นะคะจะมีความดันรวม เก้าสิบแปด กิโลปาสคาลแล้วก็มีจุดน้ำค้าง ห้าสิบแปด องศาเซลเซียสนะคะ จากจุดน้ำค้าง ห้าสิบแปด องศาเซลเซียสเนี่ยก็คือเดี๋ยวเราจะสามารถหาความดันย่อยของ ไอน้ำที่อยู่ในอากาศขาออกได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะว่าจำนวนโมลของอากาศแห้งนะคะที่เข้าไปนะคะจะต้องเท่ากับจำนวนโมลของอากาศแห้ง ในอากาศขาออก ตรงนี้คือสิ่งที่โจทย์ถามนะคะจงหามวลของไอน้ำนะคะในหน่วยกิโลกรัม ที่ต้องเติมเข้าไปนะคะ ต่อหนึ่งกิโลกรัมของอากาศชื้นที่เข้าสู่เครื่องปรับสภาพอากาศก็คืออยากรู้ว่ามวลของไอน้ำตรงนี้ที่ต้องเติมเป็นเท่าไหร่นะคะต่อมวลของอากาศชื้นขาเข้าหนึ่งกิโลกรัม จะสามารถเขียนได้ตรงนี้นะคะในส่วนของวิธีทำคำตอบที่เราต้องการนะคะมวลของไอน้ำที่ต้องเติมต่อหนึ่งกิโลกรัมของอากาศชื้นเนี่ยก็คือนี่นะเท่ากับเราจะต้องพยายามหามวลของไอน้ำที่ต้องเติมว่าเป็นกี่กิโลกรัม ถ้าสมมุติเรารู้จำนวนโมลของไอน้ำที่ต้องเติมแล้วเราคูณ molecular weight ของน้ำก็คือสิบแปดเราก็จะรู้จำนวน อ่าเราก็จะรู้มวล ของไอน้ำที่ต้องเติมได้ แล้วเราจะหารนะคะตัวหารตรงนี้จะเป็นมวลของอากาศชื้นที่เข้าสู่เครื่องปรับสภาพอากาศต้องรู้ว่าเป็นกี่กิโลกรัมนะคะ แล้วก็นักศึกษาอย่าลืมนะว่า อากาศชื้นเนี่ยมันประกอบไปด้วยมวลของอากาศแห้งแล้วก็มวลของไอน้ำนะคะ เพราะว่าอากาศชื้นขาเข้าประกอบไปด้วยสองส่วนนะคะก็คืออากาศแห้งและไอน้ำนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้มวลของอากาศแห้งขาเข้าเรารู้มวลของไอน้ำขาเข้าก็จะได้มวลรวมของอากาศชื้นที่ต้องเข้า สู่เครื่องปรับสภาพอากาศแล้วอัตราส่วนเนี่ยจะเป็นคำตอบ ที่โจทย์ถามเพราะฉะนั้นเราจะพยายามหาส่วนข้างบนและส่วนข้างล่างจากข้อมูลที่โจทย์บอกใบ้มาให้เรานะจ๊ะ นะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ เราจะหาความดันย่อย ขั้นตอนนี้เราจะหาความดันย่อยหรือ partial pressure ของไอน้ำ สัญลักษณ์ก็เป็น P ห้อย water vapor นะคะ หาความดันย่อยของไอน้ำในอากาศขาเข้าและก็หาของในอากาศขาออกเลยนะคะ โดยที่นำข้อมูลที่เป็น dew point อะนะคะของอากาศขาเข้าและขาออกนะคะ dew point ของอากาศขาเข้าเนี่ยมันคือ สิบเอ็ด องศาเซลเซียสนะคะ เราก็จะไปเปิดตารางไอน้ำนะคะ ที่อุณหภูมิของน้ำ สิบเอ็ด องศานะคะ ว่าน้ำอุณหภูมิ สิบเอ็ด องศาเนี่ยมันมีความดันไอเท่าไหร่ หรือใช้สัญลักษณ์เป็น P star เอช ทู โอ นะคะ หรือว่า P star แล้วก็ห้อย water ก็ได้นะคะ เราจะไปเปิดจากตาราง เอ จุดสอง ขีดเก้า หรือตารางไอน้ำนะคะ เอ จุดสอง ขีดเก้า ที่อุณหภูมิ สิบเอ็ด องศานะคะ ให้นักศึกษาดูที่ช่อง สอง ช่องด้านซ้ายสุดนะคะ จะมีคำว่า temperature หรืออุณหภูมิ องศาในหน่วยองศาเซลเซียสของน้ำ ช่องถัดมาจะเป็น vapor pressure ความดันไอของน้ำในหน่วยกิโลปาสคาลนะคะ นักศึกษาก็ไล่อุณหภูมิมาเรื่อยๆนะคะ จะเจอที่อุณหภูมิ เก้า องศาเซลเซียส และ สิบสอง องศาเซลเซียส ว่าน้ำมีความดันไอเท่าไหร่นะคะ ทีนี้อุณหภูมิ สิบเอ็ด เนี่ย สิบเอ็ด องศาเซลเซียส ก็จะอยู่ระหว่าง เก้า และ สิบสอง องศาเซลเซียสนะคะ ให้นักศึกษานำความดันไอที่อ่านได้ตรงนี้นะคะ มาทำการประมาณค่าในช่วงนะคะ นักศึกษาทำการประมาณค่าในช่วง จะได้ว่าน้ำที่อุณหภูมิ สิบเอ็ด องศาเซลเซียส มีความดันไอ หนึ่งจุดสามหนึ่ง กิโลปาสคาลนะคะ นำมาเขียนตรงนี้ ในส่วนของอากาศขาออกจากเครื่องปรับสภาพอากาศนะคะ มันมี dew point เอ่อ ห้าสิบแปด องศาเซลเซียสนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะดูว่าน้ำที่อุณหภูมิ ห้าสิบแปด องศาเซลเซียสเนี่ยมีความดันไอเท่าไหร่นะคะ ก็ทำลักษณะเดียวกันนะ ใช้ตารางไอน้ำตาราง เอ จุดสอง ขีดเก้า นะคะ นักศึกษาดูที่อุณหภูมิน้ำไล่ลงมาเรื่อยๆนะคะ จะเจอที่อุณหภูมิ ห้าสิบห้า และ หกสิบ องศาเซลเซียส แล้วนำความดันไอของที่สองอุณหภูมินี้มาทำการประมาณค่าในช่วง แล้วจะได้นะคะ ทีนี้อุณหภูมิ ห้าสิบแปด จะอยู่ระหว่าง ห้าสิบห้า กับ หกสิบ องศาเซลเซียสนะคะ ถ้านักศึกษาทำการประมาณค่าในช่วงจะได้ว่าน้ำอุณหภูมิ ห้าสิบแปด องศาเซลเซียสเนี่ยมีความดันไอ สิบแปดจุดสี่ สิบแปดจุดสี่ กิโลปาสคาลนะคะ เอามาเขียนสรุปในตารางตรงนี้ไว้ก่อนนะคะ จากนั้นเราจะนำข้อมูลตรงนี้ความดันไอของน้ำตรงนี้นะคะ มาคิดในขั้นถัดไปนะคะ จากทฤษฎีนะคะว่าที่จุดน้ำค้างนะคะ มันมีจุดที่มีการอิ่มตัวนะคะ ที่จุดน้ำค้างเนี่ย ความดันย่อยของไอน้ำในอากาศ มันจะอิ่มตัวนะคะ ความดันย่อยของไอน้ำในอากาศอิ่มตัวที่อุณหภูมิ หนึ่งหนึ่ง มีค่าเท่ากับความดันไอของน้ำที่อุณหภูมินั้นนะคะ เพราะฉะนั้นจากข้อมูลตรงนี้จะทำให้เราทราบว่าอาอากาศขาเข้านะคะ สีแดงๆนี้อากาศขาเข้านะคะ มันมีความความดันย่อยของไอน้ำเท่าไหร่นะคะ อากาศขาเข้าเราก็จะได้ว่าเนื่องจากอากาศขาเข้ามีจุดน้ำค้างที่ สิบเอ็ด องศาเซลเซียส เพราะฉะนั้นความดันย่อยของไอน้ำในอากาศขาเข้าเนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดสามหนึ่ง กิโลปาสคาลด้วยนะคะ เนื่องจากว่าตรงที่จุดน้ำค้างเนี่ยมันมีการสมดุลกันนะคะ พอจุดสมดุลแล้วเนี่ยก็เป็นไปตามทฤษฎีตรงนี้นะคะ ว่าที่จุดสมดุลเนี่ยความดันย่อยของไอน้ำในอากาศอิ่มตัวนะคะ จะมีค่าเท่ากับความดันไอของน้ำที่อุณหภูมินั้น ในส่วนของอากาศขาออกนะคะ ก็คิดในลักษณะเดียวกันนะคะ อากาศขาออกมีจุดน้ำค้าง ห้าสิบแปด องศาเซลเซียส ซึ่งน้ำอุณหภูมิ ห้าสิบแปด เนี่ยมีความดันไอ สิบแปดจุดหนึ่งสี่ นะคะ เพราะฉะนั้นความดันย่อยของไอน้ำในอากาศขาออกนะคะ ก็มีค่าเท่ากับ สิบแปดจุดหนึ่งสี่ กิโลปาสคาลด้วยนะคะ ขั้นตอนถัดไปนะคะ เราก็จะคำนวณหาความดันย่อยของอากาศแห้งนะคะ หรือ partial pressure ของอากาศแห้ง เราใช้สัญลักษณ์เป็น P แล้วก็ห้อย dry air นะคะ เราจะหาในอากาศขาเข้าและขาออกนะคะ เนื่องจากว่าถ้าเราทราบความดันรวม แล้วเราลบด้วยความดันย่อยของไอน้ำในอากาศ เราก็จะทราบความดันย่อยของอากาศแห้งได้ สมการนี้นะคะ ถ้าเราทราบสองตัวเราก็จะหาตัวที่สามได้ ในส่วนของอากาศขาเข้านะคะ อากาศชื้นขาเข้า P dry air, in อันนี้หมายถึงความดันย่อยของอากาศแห้ง in นี่คือในอากาศขาเข้านะคะ ความดันรวมเป็น หนึ่งร้อยหนึ่ง กิโลปาสคาลที่โจทย์บอกมาให้ ลบกับ P water vapor หรือลบความดันย่อยของไอน้ำในอากาศขาเข้าที่เราหาเมื่อสักครู่นะคะ หนึ่งจุดสามหนึ่ง กิโลปาสคาล ผลต่างตรงนี้ก็เป็น เก้าสิบเก้าจุดหกเก้า กิโลปาสคาลนะคะ เก้าสิบเก้าจุดหกเก้า กิโลปาสคาล คือความดันย่อยของอากาศแห้งนะคะ ในอากาศที่เข้าไปในเครื่องปรับสภาพอากาศ ตัวเลขนี้เดี๋ยวเราจะนำไปใช้ในขั้นตอนถัดไป ในส่วนของอากาศชื้นขาออกนะคะ เราก็จะสามารถคำนวณได้เช่นเดียวกัน P dry air, out ตัวนี้หมายถึงความดันย่อยของอากาศแห้งนะคะ ในอากาศที่ออกจากเครื่องปรับสภาพอากาศ ก็เท่ากับความดันรวมโจทย์บอกมาให้ เก้าสิบแปด กิโลปาสคาล แล้วเราก็ลบกับความดันย่อยของไอน้ำในอากาศขาออก ก็คือลบด้วย สิบแปดจุดหนึ่งสี่ กิโลปาสคาลนะคะ ตรงนี้จะเท่ากับ เจ็ดสิบเก้าจุดแปดหก กิโลปาสคาลนะคะ อย่าลืมนะคะ เจ็ดสิบเก้าจุดแปดหก กิโลปาสคาล ก็คือความดันย่อยของอากาศแห้งนะคะ ในอากาศที่ออกจากเครื่อง ขั้นตอนถัดไปนะคะขั้นตอนถัดไปเราจะคำนวณหาจำนวนโมลของอากาศชื้นขาเข้านะคะ อากาศชื้นก็จะประกอบด้วย อย่าลืมนะคะ มีทั้งอากาศแห้งและไอน้ำนะคะ เราเดี๋ยวเราจะหาเลยว่ามันมีจำนวนโมลทั้งหมดเท่าไหร่ เดี๋ยวเราจะให้สัญลักษณ์เป็น F นะคะ เราจะใช้สมการนี้นะคะ เราจะเอาอากาศชื้นนะคะ ในสภาวะของมัน ในสภาวะที่เป็นอากาศชื้นขาเข้านะคะ แล้วจะมาเทียบกับที่สภาวะมาตรฐานนะคะ N ก็จะเป็นจำนวนโมลของอากาศชื้นขาเข้านะคะ ตัวห้อย เอส ซี ก็จะเป็นค่าที่สภาวะมาตรฐาน ในส่วนของอากาศชื้นขาเข้านะคะ อุณหภูมิก็จะเป็น สองร้อยเก้าสิบห้า เคลวินนะคะ ความดันรวมก็จะเป็น หนึ่งร้อยหนึ่ง กิโลปาสคาล แล้วก็ปริมาตรจะเป็น หนึ่งพัน ลูกบาศก์เมตรนะแทนค่าเข้าไปในสมการนะคะอย่าลืมนะคะ ถ้าตัวห้อย เอส ซี นี่คือที่สภาวะมาตรฐานนะคะ อันนี้อุณหภูมิที่สภาวะมาตรฐาน อันนี้ สองร้อยเก้าสิบห้า องศาเคลวินก็จะเป็น อุณหภูมิของ จาก ยี่สิบสอง เราทำให้เป็นเคลวิน นะแล้วก็แทนค่าความดันเข้าไปแทนค่าปริมาตรนะคะส่วน ปริมาตร V แล้วมีเครื่องหมายคาเรตห้อย เอส ซี ก็จะเป็นปริมาตรต่อโมลนะคะต่อจำนวนโมลที่สภาวะมาตรฐาน จากนั้นคำนวณค่าออกมาเราจะได้ N N ก็คือจำนวนโมลของอากาศชื้นขาเข้านะคะเป็น สี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งเก้า กิโลกรัมโมลของอากาศชื้นขาเข้าหรือ F เท่ากับ สี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งเก้า กิโลกรัมโมล ของอากาศชื้นขาเข้า ขั้นตอนถัดไปนะคะเราจะหาจำนวนโมลของอากาศแห้งนะคะหาจำนวนโมลของอากาศแห้ง ที่มีในอากาศชื้นขาเข้าและที่มีใน อากาศชื้นขาออกนะคะจากสมการนี้นะคะให้มีพฤติกรรมเป็นไปตามก๊าซในอุดมคตินะคะจากสมการที่ว่า พี ไอ หารด้วย P total เท่ากับ เอ็น ไอ หารด้วย N total นะคะทีนี้ถ้าเราให้ตัวห้อย I หมายถึงอากาศแห้งนะคะ dry air นะคะ ตัวห้อยนี้เราก็จะเปลี่ยน ในสมการนิดนึงนะคะเป็น P ความดันนะคะของ อากาศแห้งนะคะต่อความดันรวมนะคะจะเท่ากับจำนวนโมลของ ก๊าซก็คืออากาศแห้งนะคะหารด้วย จำนวนโมลรวม เราย้ายข้างนะคะว่าจำนวนโมลของอากาศแห้งก็เอาจำนวนโมล total ย้ายขึ้นมาคูณตรงนี้เป็นสมการกอไก่นะคะ N dry air จะเท่ากับ N จำนวนโมล total เลยนะคะ คูณกับ ความดันของ ความดันย่อยของอากาศแห้งต่อความดันรวมสมการกอไก่จากนั้นถ้าเราเอาสมการกอไก่มาใช้กับทั้ง ในส่วนของอากาศแห้งที่อยู่ในอากาศขาเข้าแล้วก็ อากาศแห้งที่อยู่ในอากาศขาออกก็จะมาทางกล่องด้านขวานี้นะคะ จำนวนโมล เราจะหาจำนวนโมลของอากาศแห้งในอากาศชื้นขาเข้าจากสมการกอไก่นะคะเราก็จะแทนค่าได้เป็นสมการขอไข่นะคะ N จำนวนโมลของอากาศแห้ง dry air comma in นะคะคือจำนวนโมลของ อากาศแห้งนะคะ ในอากาศชื้นขาเข้า in ในที่นี้หมายถึงอากาศชื้นขาเข้าเท่ากับ จำนวนโมลทั้งหมดที่เราหาไว้ขั้นตอนที่ผ่านมาเท่ากับจำนวนโมลของ อากาศชื้นนะคะก็คือ สี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งเก้า กิโลกรัมโมลของ moist air เนี่ยนะคะคืออากาศชื้นขาเข้า แล้วตรงนี้จะเป็น ความดันย่อยของอากาศแห้งขาเข้าที่เราก็เคยหาไว้แล้ว เก้าสิบเก้าจุดหกเก้า กิโลปาสคาลแล้วก็ หารด้วยความดันทั้งหมดหรือความดันรวมก็คือ หนึ่ง ร้อยหนึ่ง กิโลปาสคาลเป็นสมการขอไข่นะคะ จากนั้นถัดมาคอควายนะคะคอควายนี่ก็คือเอาสมการกอไก่มานะคะแต่ว่าเรานำมาใช้กับ เพื่อหาจำนวนโมลของอากาศแห้งนะคะที่อยู่ในอากาศชื้นขาออกนะคะจากสมการกอไก่นะคะเราก็ จะเขียนตรงนี้นะคะ N dry air comma out หมายถึง N หมายถึงจำนวนโมลนะคะ ของอากาศแห้ง comma out นี่หมายถึง ที่ที่อยู่ในอากาศชื้นขาออกนะคะก็จะเท่ากับ ใช่ไหม N total ใช่ไหมจากสมการกอไก่นะคะจำนวนโมลทั้งหมด ในอากาศชื้นขาออกซึ่งตอนนี้เรายังไม่ทราบเราจะติดตัวแปรไว้เป็น Z นะคะ จำนวนโมลทั้งหมดในอากาศชื้นขาออก Z กิโลกรัมโมล moist air นะคะที่ออกขาออกนะคะแล้วเราจะหารด้วย ความดันย่อย ของอากาศแห้ง ในอากาศขาออกที่เราหาไว้แล้ว เจ็ดสิบเก้าจุดหกแปด กิโลปาสคาลแล้วก็หารด้วยความดันรวม ในอากาศ ขาออกจะเป็น เก้าสิบแปด กิโลปาสคาลนะคะเป็น สมการขอไข่นะคะ ขั้นตอนถัดไปนะคะเราจะหาจำนวนโมลของ อากาศชื้นในอากาศขาออกนะคะเราจะหาจำนวนโมลทั้งหมด ของอากาศชื้นในอากาศขาออกหรือเราต้องการจะหา Z นะคะเราจะอาศัยหลักการว่า จำนวนโมลของอากาศแห้งที่เข้าเนี่ยนะคะมันจะต้องเท่ากับจำนวนโมลของอากาศแห้งที่ออกนะคะ เพราะว่า ถือว่าจำนวนโมลของอากาศแห้งเนี่ยไม่ได้หายไปไหนไม่ได้เพิ่มเข้ามานะคะจำนวนโมลของอากาศแห้งที่เข้าจะต้องเท่ากับจำนวนโมลของอากาศแห้งที่ออกนะคะ เพราะฉะนั้นสมการขอไข่จะเท่ากับสมการคอควายนะคะนำ ทางด้านซ้ายและด้านขวาให้มาเท่ากันจะสามารถคำนวณหาค่า Z ตรงนี้ได้นะคะเมื่อกดเครื่องคิดเลขมาแล้วจะได้ จำนวนโมลหรือ Z เนี่ยนะคะจำนวนโมลของอากาศ ชื้นขาออกนะคะก็จะเป็น สี่สิบเก้าจุดแปดเจ็ด กิโลกรัมโมลของอากาศชื้นขาออก ขั้นตอนถัดไปนะคะเราจะหาจำนวนโมลของน้ำหรือไอน้ำเนี่ยนะคะที่ต้องเติม ในเครื่องปรับสภาพอากาศหรือเราจะหา W ได้นะคะ โดยอาศัยหลักการว่า จำนวนโมลของอากาศชื้นขาเข้า บวกกับจำนวนโมลของน้ำที่เติม มันจะต้องเท่ากับจำนวนโมลของอากาศชื้นที่ออก จำนวนโมลของอากาศชื้นที่เติมก็คือ สี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งเก้า หรือ F นะคะ สี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งเก้า ที่เราหาไว้แล้ว จำนวนโมลของน้ำที่เติมเราติดไว้ก่อนเป็นตัว W จำนวนโมลของอากาศชื้นขาออก Z หรือว่าเราทราบแล้วก็คือ สี่สิบเก้าจุดแปดเจ็ด เพราะฉะนั้นผลต่างตรงนี้ก็คือจำนวนโมลของ ไอน้ำที่ต้องเติมเข้าไป เพราะฉะนั้น W ก็คือ แปดจุดหกแปด กิโลกรัมโมลของไอน้ำ ตรงนี้คือน้ำที่ต้องเติมนะคะ ถ้าเราอยากทำให้เป็นมวล ของน้ำที่เติมให้ให้คูณ สิบแปด นะคะ เติมคูณกับ molecular weight สิบแปด ของน้ำ ในขั้นตอนถัดไปเราจะหามวลนะคะในหน่วยกิโลกรัมของอากาศชื้นขาเข้านะคะ โดยที่ในอากาศชื้นขาเข้าเนี่ย มีจำนวนโมลของอากาศแห้งที่เราทราบก่อนหน้านี้นะคะ N dry air in ก็คือ สี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งเก้า แล้วคูณกับ เก้าสิบเก้า จุดหกเก้า หารด้วย หนึ่งร้อย นะคะ ทีนี้จากตรงเนี้ยตรงเนี้ยมันเป็นจำนวนโมลนะคะ เราสามารถเปลี่ยนให้เป็นมวลได้โดยเอา น้ำหนักโมเลกุลของอากาศแห้งนะคะ ก็คือ ยี่สิบเก้า เอามาคูณนะคะ เพื่อเปลี่ยนจำนวนโมลให้เป็นมวลนะคะ ในขั้นตอนนี้ เพราะฉะนั้นมวลของอากาศแห้งในอากาศชื้นขาเข้านะคะ ให้เอาจำนวนโมลนี้นะคะ เทอมนี้คูณกับ น้ำหนักโมเลกุลก็คือ ยี่สิบเก้า เพราะฉะนั้นจะเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า กิโลกรัมของอากาศแห้งนะคะ จากนั้นนะคะ เราจะคำนวณหาในส่วนของไอน้ำนะคะ จากสมการ พี ไอ หารด้วย P total เท่ากับ เอ็น ไอ หารด้วย N total ถ้า ก๊าซที่เราสนใจ I คือไอน้ำหรือ water vapor นะคะ ตัวห้อยจะเปลี่ยนเป็นตามนี้นะคะ P ความดันย่อยของ ไอน้ำหารด้วยความดันรวมนะคะ จะเท่ากับจำนวนโมลของไอน้ำหารด้วยจำนวนโมลรวม เพราะฉะนั้นจำนวนโมลของไอน้ำก็เท่ากับ เอา จำนวนโมลรวมย้ายขึ้นมาคูณตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น N water vapor เท่ากับ N total คูณกับ P water vapor หารด้วย P total นี่นะคะ จากสมการนี้นะคะ เราจะแทนค่านะคะ เพื่อที่จะหา จำนวนโมลนะคะ จำนวนโมลของ ไอน้ำนะคะ หาจำนวนโมลของไอน้ำในอากาศชื้นขาเข้านะคะ N total เนี่ยเป็น สี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งเก้า ใช่ไหม ความดันย่อยของ ไอน้ำเป็น หนึ่งจุดสามหนึ่ง กิโลปาสคาล แล้วความดันรวมเป็น หนึ่งร้อยหนึ่ง กิโลปาสคาลนะคะ จากนั้นเราก็จะทำการเปลี่ยนให้เป็นมวลได้นะคะ โดยแค่เอาจำนวนโมลเนี่ยคูณกับ molecular weight ของน้ำนะคะ ก็คือจะคูณ สิบแปด เข้าไปตรงนี้นะคะ เมื่อคำนวณกดเครื่องคิดเลขออกมาจะได้ว่ามวลของไอน้ำนะคะ ในอากาศขาเข้านะคะ ก็จะเป็น เก้าจุดหก กิโลกรัมของไอน้ำนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ มวลของอากาศชื้นขาเข้าเนี่ยมันประกอบไปด้วยมวลสองส่วนใช่ไหมคะ ก็คือมวลของอากาศแห้งและมวลของไอน้ำ มวลของอากาศแห้งเราก็ทราบแล้ว หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า แล้วก็มวลของไอน้ำขาเข้าก็จะเป็น เก้าจุดหก นะคะ เพราะฉะนั้นรวมกันเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปดจุดหก หน่วยเป็น กิโลกรัมนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้คือมวลของอากาศชื้นขาเข้านะคะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราจะทำการหามวลของไอน้ำที่ต้องเติมเนี่ยนะคะ ต่อหนึ่งกิโลกรัมของอากาศชื้นที่เข้าสู่เครื่องปรับอากาศนี่นะคะ ข้างบนมวลของไอน้ำที่ต้องเติมนะ ไอน้ำที่ต้องเติมเข้าไปในเครื่องปรับสภาพอากาศนะคะ ให้เอาจำนวนโมลของไอน้ำที่ต้องเติม แปดจุดหกแปด ที่เราเคยหาไว้แล้วนะคะ คูณกับ molecular weight ของน้ำก็คือ สิบแปด ตัวหารข้างล่างก็คือมวลของอากาศชื้นขาเข้าที่เราหาไว้แล้วนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปดจุดหก กิโลกรัม คำนวณค่าออกมาจะได้ ศูนย์จุดหนึ่งสามหนึ่ง นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้จะเป็นคำตอบที่โจทย์ถามนะคะ ก็คือเราจะต้อง เติมมวลของไอน้ำที่ต้องเติมนะคะ ต่อหนึ่งกิโลกรัมของอากาศชื้นที่เข้าสู่เครื่องปรับอากาศก็คือต้องเติมน้ำ ศูนย์จุดหนึ่งสามหนึ่ง กิโลกรัมนะคะ ก็จะเป็นคำตอบนะคะ